2565 นี้นะคะ ทางรัฐบาลค่ะเขาก็ได้มีการตั้งเป้าให้เป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือนค่ะ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ แล้วก็กรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมค่ะ จึงได้มีการร่วมกันในการจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้และยุติธรรม พบประชาชนค่ะ หมุนเวียนในภูมิภาคต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ได้มีทางออกด้านภาระหนี้สินค่ะ และยังสามารถกลับไปดำเนินชีวิตได้ตามปกติด้วย รายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
เสียงที่สะท้อนถึงความกังวลใจของผู้กู้เงินจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.ที่ดูเหมือนจะมืดแปดด้านกับการนำเงินมาผ่อนชำระเงินคืนตามสัญญาหลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ขาดรายได้ซ้ำยังต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนจึงตัดสินใจร่วมมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือนที่จังหวัดสงขลาเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้หวังหาหนทางทยอยผ่อนผันเหตุเพราะยังไม่สามารถชำระหนี้ได้ในสถานการณ์เช่นนี้
คือที่บ้านอ่ะเราต้องเลี้ยงตัวเองอะค่ะทางกยศเปิดโอกาส ให้กู้เราก็กู้ เราก็เรียนพอเรียนจบใช่ไหมคะ งานที่ทำอ่ะ มันเงินเดือนมันน้อยมันไม่พอที่จะจ่าย เลยเถิดไปถึงหมดสัญญา แล้วก็ ตอนนี้ เรารู้สึกว่าเราพอมีกำลังจะจ่าย พอดีมีมหกรรมนี้ขึ้นมาเราก็เลยสนใจก็เลย มากาเกียค่ะ
ข้อมูลภาพรวมผู้เป็นหนี้กยศ.ปัจจุบันมีจำนวนกว่า 6 ล้านรายแต่มีกลุ่มที่ผิดนัดชำระหนี้ประมาณ 2.3 ล้านรายรวมมูลค่ากว่า 6 แสนล้านบาท ซึ่งในห้วงของการจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือนมีเกณฑ์ลูกหนี้ที่จะสามารถทำการไกล่เกลี่ยได้ประมาณ 3 แสนกว่าราย ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้กู้ยืมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมจึงได้ร่วมกันจัดมหกรรมดังกล่าวขึ้นพร้อมขยายผลให้ครอบคลุมหนี้ทุกประเภททั้งหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหนี้เช่าซื้อรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ด้วย
อยากให้ทุกท่านเข้าใจนะคะว่าจริงๆแล้วพอเรามีหนี้เราต้องชำระนะคะมีหนี้เราต้องแก้ไขแต่อย่ากลัวที่จะพูดคุยกับเจ้าหนี้เพราะว่าทั้งสองหน่วยที่เราจัดเนี่ยเราจะมีคนกลางนะคะที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่ได้ผ่านการอบรมแล้วมาให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเป็นคนกลางในการเจรจาต่อรองหนี้กันนะคะ
มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและยุติธรรมพบประชาชนจึงเสมือนเป็นตัวกลางประสานลูกหนี้และหน่วยงานทั้งกยศ.รวมทั้งสถาบันการเงินอีก 5 แห่งได้มีช่องทางการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้โดย 2 ครั้งของการจัดงานที่ผ่านมาทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและนครราชสีมาสามารถช่วยเหลือลูกหนี้สำเร็จ 1,188 ราย เป็นทุนทรัพย์กว่า 1,000 ล้านบาท และมีศูนย์ไกล่เกลี่ยทั่วประเทศ 667 ศูนย์ เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อช่วยเหลือไกล่เกลี่ยหนี้สินให้พี่น้องประชาชน ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ตั้งเป้าให้ปี 65 เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือน
ท่านอาจจะบอกว่าการแก้หนี้ตรงนี้มันเป็นปลายน้ำผมก็บอกว่า เมื่อทำปลายน้ำเสร็จจะได้ไปเริ่มต้นน้ำใหม่นะครับเริ่มธุรกิจหรือเริ่มหน้าที่การงานโดยที่ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลกับหนี้เก่า จะใช้หนี้ได้มากน้อยเท่าไหร่ผมว่า เจ้าภาพหรือเจ้าของทรัพย์นะฮะสถาบันการเงินเขาอยากจะช่วยเราอยู่แล้วนะครับ
มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชน โดยให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมีมาตรการหรือจัดโครงการเพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหาหนี้สินของประชาชนได้คล่องตัวมากขึ้น ขณะเดียวกันยังเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ลูกหนี้ให้มีทางออกด้านภาระหนี้และสามารถกลับไปดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ตามแนวคิดที่ว่ามหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือนมีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน สุริยานพแก้วถ่ายภาพ ลลิตวดีแก้วสองเมือง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัด songkhla